สวัสดีค่ะยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์บำรุงผมนะคะสำหรับน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะเป็นซิลกี้แฮร์นะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีแบบ refill นะคะแล้วก็แบบฝาขวดนะคะถ้าฝาขวดก็จะราคาสูงกว่านิดนึงนะคะแต่ก็จะมีแบบขวดเติมนะแนะนำว่าถ้าใครที่แบบว่าผมขาดหลุดร่วงง่ายนะคะก็แนะนำให้ใช้แบบเป็นว่านหางจระเข้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้บำรุงเส้นผมนะคะก็แนะนำแชมพูพร้อมครีมนวดที่ผสมขิงนะคะก็คือจะบำรุงเส้นผมนะให้นุ่มเงางามนะคะจัดทรงง่ายนะหวีจัดทรงง่ายนะถ้าใครยังไม่เคยใช้แชมพูแล้วก็ครีมนวดขิงอันนี้นะก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างนะคะสำหรับแชมพูครีมนวดและก็น้ำมันใส่ผมนะบำรุงผมนะ เหมาะสำหรับคนที่ผมแห้งเสียนะผ่านสารเคมีหรือทำสีบ่อยครั้งนะแล้วก็บำรุงผมจากแสงแดดค่ะ